สโนบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว อ่าบั้งไฟบ่แตกเอาคนลงบั้งไฟบ่ขึ้นเอาคนลงต้มบัดนี้ <laughs> บ้านนาพาสุขสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เป็นวันที่หกขึ้นหกค่ำเดือนหกนะครับ ทางหมู่บ้านเฮาสิมีการจัดพิธีพิธีหนึ่ง นะครับ เฮาก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เอ่อพิธีที่เพิ่นจัดเนาะ
จ้า
พิธีนี้เป็นพิธีโบราณโบราณนะครับที่เพิ่นจัดมาทุกปีเนาะครับ เป็นพิธีเลี้ยงปู่ตาเนาะ
แม่นจ้ะ
ปู่ตาโขง ดอนตะปูนะครับ มื้อนี้เฮาก็มีของมา เอ่อ ไหว้ปู่ตาคือกันเนาะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยมาครับอีกหน่อยพิธีก็สิเริ่มเนาะครับ
ฝนก็กำลังทยอยมาคือกันค่ะ
อ่า
ชุ่มฉ่ำแรง <chuckles>
แม่นมากับบรรยากาศฝนรินๆครับยามมื้อเช้าเนาะ ไปบาดนี้เฮาย่างเข้าในโขงเนาะพาพี่พาน้องไปเบิ่งโขงตะปูเฮา นี่ครับ บางท่านเพิ่นก็ มาไหว้ก่อนเนาะครับเพราะว่าเพิ่นมีธุระไปเนาะครับ
อัน เจ้า นักหมอที่เกี่ยวตาเทียด มื้อนี้ฮอดมื้อสันวันดีแล้วได้มื้อนี้ ไม่หกคำ ให้เดี๋ยว ปูให้อยู่ดีมีแห้งคุ้มครองลูกหลานให้เกี่ยวตาที่ ต้อง ต้องย่างเราเรือลูกหลานลูกบ้านหลานเมืองให้อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บอย่าขัดให้ไหลความไข่อย่าให้มี
ครับพิธีในมื้อนี้ก็สิบ่มีพระเพิ่นมาสวดนะครับสิมี
เป็นลมเป็นฟองก็เสียมาไก่บ้านเฮาเด้อปูเอ้ย
อ่า ปู่จ้ำเนาะครับ ปู่จ้ำ
ปัดเป่านี้ไปให้ไกลๆ
ประจำหมู่บ้านนะครับ
เออ
เพิ่น
เอาแต่น้ำแต่ฝนมาให้มันกินของกินน้ำเด้อโอ้ยมันแดงมาสองปีเลย
เป็นผู้นำ พาเฮ็ดพิธีครับ
นะ
เดี๋ยวไปยัง
ครับตอนนี้ชาวบ้าน
ต่อยา
ก็กำลังทยอยเข้ามานะครับ
ต่อบุรีเสนอตัวนี้เขาว่ายาคันบุรีสิให้ไฟอยู่กว่านี้อยู่
ผู้เฒ่าผู้แก่กำลังเอาของมา ไหว้ปู่ครับ
ต้องถามแบบนี้เนาะ ผมหูอยู่ว่าอยู่ไฟแช็ก
ได้หยังมาพ่อ
ไก่ไก่
โอ้ยไก่เต็มเข่งเลยครับ
ต้นลม
โอ้
ตัวไปดำหน้าต้นตัวที่ยาก บ่ได้ขึ้นยากเลย
ไม่ไม่เอกโทษแล้วขึ้นเปียก โอ้ยไปอยู่เกินกันจังซี่ละแห้งแห้งแห้ง
บ่นั่นเนาะบ่บ่
ธรรมดาละมาเห็นกันกัน คนทั้งแดนยังหลงกัน คนยังหัวจักคนทั้งแดนยังหลงกันอยู่เลย
โอ้ยมันจะจอยขาโคก
จุดบั้งไฟเนาะครับ เป็นการส่งสัญญาณครับ เอิ้นพี่เอิ้นน้องออกมาครับ
อันนี้ว่างนี่ว่างนี่จูเนี่ยนี่ มันบ่โป่งเว้ย บ่โป่งเลยเหรอ
เออมันมันบ่ม่วน
มวนครับมวนมวน
เออโป่งมันสิบเอ็ดบาทเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
นี่แบบโป่งพร้อมดีครับ
แม่น
แม่น
ผม ผมจุดเอิดโมซื้อหรอก
ครับ
มันแตกต่ำนะแม่ถึงว่าเอิดโม
โอ้ตัวนั้นบ่ดีดอก โอ้ยมันเป็นตัวบางโป่งจุดแล้วหรอบ่ โอ้นี่นี่เอา ได้แล้ว
โอ้
บางโป่งบางโป่ง
โอ้
ฮะนี่ตัวมันโป่งเอาเอาเอาตัวไหนลง นี่
อย่าเฝ้าเด้อไปแน่
อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อย่าน
อันนี้ครับ
ขนาดว่างน้อยๆนี่
โอ้
เอาท่าบ่
มีเสียงพร้อมครับ บางนี้
ได้กดแชร์อยู่ดีละบ่ทันได้ให้ผู้ใดอยู่ เดี๋ยวกูไปถามนี่หน่อยกันข้าวนึง ผมมาถามหัวหน้า
จุดบั้งไฟใหญ่นี่สิมี อีกอยู่นะครับ อ่าช่วง
จะออกจากบ้าน
เอาเลย
สิมีในพิธีอีกอยู่นะครับ แต่ว่าจุดจุดตอนนี้คือจุดเอิ้นพี่เอิ้นน้องออกมานะครับออกมาร่วมงาน มีประทัดแน่ ครับ ชาวบ้านเฮาเราก็เริ่มทยอยออกมาแล้วครับ
เอาก็เอิดหมูยังวะเอิดหมูมาได้ดิ เออหมูมาจักเดียวเว้ย ยังกับพ่ออยู่ยังยังกำอยู่
ไม่เราเสียงว่าใจไหวได้ดิ
โอ้ยเตาจะแตกด้วย เอาไปหลุมตัวนี้ เอิดหมูมาหมูน่านมาหลาย
ในในพิธีนี้ครับสิมีการเฮ็ด กับข้าวนะครับแล้วก็สิมีการขนเครื่องครัวเครื่องใช้ ออกมาเฮ็ดกับข้าวร่วมกันนะครับ โอ้ ขึ้นสูงแท้
เอาดิ ประกันได้เนาะ แน่นอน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 
ทางแม่ครัวก็เริ่มเฮ็ดกับข้าวนะครับ
บ่มี เปกัน อยู่ข้างเฮือนแล้ว บ่มีพ่อบอกเขานำพ่อบอกเขาเอามาเอาไป อ้าวเจ้าของไปเก็บเองค่ะ จะได้เจ้าของน่ะไปเอง
ครับตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มพิธีนะครับ ปู่จำนะครับเพิ่นมาฮอดแล้วเนาะ
อย่าให้ตกลงมา ลูกหลานเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเรียนหอเรียนที่เวทีสวย อยู่เย็นเป็นสุข ให้จูนฟืนไฟไปถวายพญาแถนอยู่เย็นเป็นสุข ยิ่งเขาก็ได้มาพ่อเย็นชะตาบ่มวนให้มันออกแมง จังสมแม่ไว้ทุกทางเอ้ยพูดบ่มวน ช่วงจะน้อยนางล้อมจะฟังไฟเทศนา ล้วนด้วยใจแก่กล้าจะสร้างทานทั้งหลายตั้งแต่ยายลุงเอาภาวนาเด็กน้อย อยากมาฟังเสียงไฟจะหัวคอยจะเทศอ้อย เสียงหมอนจะลอยข้อสวมเทียมสวมอย่าได้เสียก็ต้มมาสมการนิมนต์มา กัน ทางหุ่นโอนั้นที่มาซอยทานโยมโอ้ยสมทานไทยมาไหลโยมใด อันนี้ไปหาคอยนิมนต์มาบ่ได้วัน มาในก่อยมนต์มาผู้ขีดพี่น้องไฟพี่จะนั่งไหน เข้านี่เลยสิไหล
ครับ บัดนี้ก็สิเป็นการผูกข้อไม้ข้อมือพ่อจ้ำนะครับ ให้เป็นสิริมงคลครับ
ผูกแขนไปจับ ผูกแขนผู้ใหญ่แบบเพิ่นผูกให้เฮา ผู้ใหญ่หันหน้ามาข้างนอกเลย
ครับ
เรื่องไฟอีก
ฝน
ลมมันนะ
มันมีฝน
ลมทำพัดลมเกียร์สองนี่
นี่เด้อพ่อใหญ่น่ะหัวหอม
ใหญ่
ปิดซักของเรา
ใหญ่เอาไว้เอาไปนั่นน่ะมันล่างว่างมันหลาย
แม่
แม่ลูกสาวคอย แม่ว่าให้เอาใส่ข้อไว้
ตารางมันบ่มีหมองตา
มาใส่ดอกมันเปลี่ยน
มามา
หลายมีอยู่คนมี
มามามารุ่นกับบ้านเขารุ่น
เอามหาราชขอบาทขอนั้นมีหาหมูบ่
เอาไว้แค่คนหูยินเสียงแม่พระอ่อนพ่ออันนั่นพาไปหา
ตอนนี้พิธีก็เป็นอัน เสร็จแล้วเนาะครับ
ทางเบ้าเลย
เห็นอยู่บ่ ส่งได้นอกบ้าน
แบบโหดแบบโหด
แบบโหดประสานบ่โหดค่ะบ่โหด สายโหดนะคะสาย
เบิ่งบอกค่ะบอกอีหยังก่อน
ป่าด้วยกัน แตกป่าด้วยกัน
อย่างเจ๊เต้าหลายแบบ ยังไม่
กัดลงมาเลยตุ๊กไก่ยังจะปู
กัดลงมา
แก้วหรอ แก้วไปแล้ว
แล้วเราเสีย
เอาไป
ไก่ปูด้วยเนี่ย
จังอยู่ดี
อยู่ดีมีแห้งเด้อนี่เด้อ จุก จุก
ยังเป็นยังแดงอยู่ขา
มันแดงซื่อๆหรอก เอ้าหอยซิมเบิ้ง อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เฮ็ดแม่นเจ้าของนี่ล่ะ
ค่ะ
ที่เมือง
สมหาเฮ้ย
เทียบพระเยต่อย
กิน
โอ้ย
น่าเกลียดแห้งว่ะ
เอานี่ว่าสิปาดให้
มันบ่นัวเป็นไรเนาะ
เอาอีกข้างนึงเอาอีกข้างนึงเอื้อย
ฮะ
กินไก่ปูเนอะ
เออ เอาดูเออนั่นละ
ผู้ใดล่ะ
อบตมันน้องแต่มาติ
ก็สิว่าผู้ใดล่ะบ่
เขาเอิ้นภาพที่จริงเนาะบ่ได้อันสร้างภาพเนาะนี่ล่ะของแท้เด้เนาะ
จ้า จังอยู่ดีมีแห้งเนาะ
จังอยู่ดีไม่แห้ง
แซ่บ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  ของแซ่บเลยนี่ แต่ว่าลูกโดดนุกบ่กล้ากินเด้ มันเผ็ดได้ป่ะ
กนาขั้นเมื่อวานนี้เลยตอนที่ที่แรงว่าจิบว
แซ่บค่ะ
พอดีพอดี แซ่บจากเลย
หนูไปเรียนวิชามาแล้ว น้ำหนา หนูลองขันเบิ่งแล้วหมอหนึ่งพอตาบอกว่าผ่านอยู่
เออ ตาบอกว่าผ่านอยู่สัน
ต้มไก่
แซ่บบ่
แซ่บ
<laughs> กับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆเนาะ
ขอเจ้าจานไปกินเขา
นั่นก่อน กับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆเนาะ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยลาบขายดีแฮง
อืม
เอามือหยุมมาเลยเนาะ
มาเถอะค่ะมา
กินแบบบ้านเฮาง่ายๆค่ะ
แค่พ่ออยากได้แต่ไตไต
โอ้ กินไตกินไต
<laughs> กินไตไก่บ่
กินไตกินไตอันนี้น้ำปะนะ
<laughs> อื
น้ำปะนะ
ม อืม มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ
แม่นแม่นแซ่บแซ่บอู้ลาบก็แซ่บต้มก็แซ่บ
ว่าเป็นกับน้องแน่มือหนึ่ง
มันน้องไม่ส่งวะ
ว่าไหนเนาะเราคือสิเบิดก่อนละบาด
หมอจะซิมหรอสิเบิดเดี๋ยวจะเศร้าซิม
ต้มกระแซ่บแฮง
จงไว้กินจงไว้ซิมแล้วนี่
น่าเป็นคนปรุงมันบ่เนี่ย สัมพอมันแสบเด้อ
โอ้ยคนงาม
<laughs>
โอ้ การจุดบั้งไฟนี่เป็นการจุดบั้งไฟ เสี่ยงทายเนาะครับ เสี่ยงทายฟ้าฝนครับ โอ้ฝนดีขนาดครับปีนี้ โอ้ โอ้ โอ้มาปะไก่แถวบัด
ลองลองสวนยังเห็นขึ้นสูง
<laughs> หมู
โอ้ยพ่อมึงยามาอยู่นี่เด้อบักต่างต่าง
อ้าวว่ามันเอาหมอได้มาเลย
สโนบัดนี้โอ้ บ่เห็นเลย
จับบัง
โอ้
แพ้ แพ้เขา เขาแพ้เขาแพ้เขาโอ้ย เป็น ว่าคือว่าเฮ็ดกันธรรมดา คือว่ามันธรรมดาที่บ้าน แต่บุญใหญ่ เสียแล้วเสียเขา
มาแล้วมาแล้ว
หา
อ่าบังไฟบ่แตกเอาคนลงบังไฟบ่ขึ้นเอาคนลงต้มมาเนี่ย โอ้ถึงดวด
อะไรสีสูงบังไฟแตก
<laughs> ครับ เอ่อสำหรับพิธีก็แล้วแล้วเนาะครับ ที่เหลือก็สิเป็นการม่วนซื่นโฮแซวของไทบ้านนะครับ ที่ที่ม่วนซื่นโฮแซวจุดบั้งไฟต่อครับ ครับเอ่อหลักๆการจัดงานจัดพิธีผมคิดว่าเพิ่นสิ เน้นไปทาง สร้าง ความสามัคคีของชุมชนนะครับ แล้วก็เป็นมิ่งขวัญ ให้ชาวไร่ชาวนานะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีครับ